ดีด้วยทุกคน เราอยู่ในเกม Roblox ชื่อว่า map The Train เหมือนเดิม F word แล้วก็เราจะมาขึ้นรถไฟอีกที แต่ว่าเรามีอาวุธใหม่แล้วนี่ แล้วก็ปืนนี่ แล้วก็หัวรถจักรคันใหม่ด้วย เราจะมาเล่นกัน เรามีเพื่อนมาปกป้องเราแล้ว รู้จักตัวเดิมหรือเปล่าที่เราเคยดู ใช่แล้ว อุตะ โอ้ยยากที่สุดแล้ว ไม่ใช่ขั้นตอนนี้ ฉันได้เป็นตู้หน้าสุด <laughs> เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยกำจัดรถไฟ กำจัดเพื่อน <laughs> โอ้ อยู่ไหนได้ยินเสียง ดูเขายิงอะไร โอ้ย เราต้องหนีแล้ว เราไม่ฆ่า เราจะไม่หนีอย่างเดียวไม่ฆ่าแล้ว เพราะตัวนั้นมันสายโหด วิ่งหนีสายโหดได้ ไปเลยไปเลย ฉันกลัวแกแล้ว เมื่อกี้เรายังไม่กลัวเพราะเราฆ่ามันไม่ได้ กลับมาอีกแล้วรีบหนีไปตู้อื่นดีกว่า ยิงเลย ยิงเลย โอ้ เอือตาย เหลืออีก2คน แล้วมีตู้อันที่เข้ามาจากไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เพราะว่าเราตายนั่นเองถึงได้มาอยู่ตรงนี้ เสียใจไหมที่เราตาย ก็น่าจะเสียใจแหละคนเพราะเรายิงตัวใหญ่ไม่ได้ และแถม อันนี้ด้วย ยิงแล้วก็ ตาย โอเค ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เจ้ารถไฟ ยาซื้อได้ไหม เราจะไม่ยอมแพ้เราจะไปไอ้เวร โปจิตะเราจะยอมช่วยก็ได้ แต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้กับรถไฟขบวนนั้น ได้ นายน่าจะกลัวแสงได้ อุ้ย โอ้ใส่ชุดไฟเดย์ไนท์ฟังกิ้งด้วย แบบนี้จะเล่น ง่าย เอ้ยเกือบเข้าผิดแล้วเอ้ยเจอตั๋ว กดจองตั๋วหน่อยครับ เฮ้ย โอเคเก็บสกูสูงเบิร์นไว้ แล้วก็พร้อมยิมบโลปุโส เสียงมาจากบนนั้น นั่นไงอยู่ตรงนั้น ออกไปจากรถไฟค่ะ เอ้ยอย่าโจมตีค่ะ ลำใจไม่ได้ฮ่อฮ่อ ไปเลย versus Lytic โอเคเก็บได้แล้ว เฮ้ยอย่าดัน โอเคพร้อมเตรียมตัวใหม่อีกครั้ง เอ้ยมองพื้นกลางน้ำพื้นทะลุ มาแล้ว เฮ้ยเกือบไป ไปนั่นแหละ แป๊บเดียวนั่นแหละ นายตาย ตู้เราพังหมดแล้ว อุ้ยตกใจหมด มีไหม กลับมาแล้ว เฮ้ย เจ ใส่บิกินี่เลยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เอาเลยอะ ว้าเพื่อนมันจะทำให้หวาดเสียว นั่นแหละไป เวลาก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลาคลิปนี้ไปก่อน แต่ว่าเราจะลาตอนที่มันถึงสถานี นี่ โอเคทุกคน ขอสำหรับลาคลิปนี้ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกด้วย บ๊ายบาย